โจทย์ระคนการบวก ลบ คูณ หาร เศษส่วนและจำนวนคละ ตอนที่ 1สวัสดีค่ะน้องๆ ในคาบนี้เราจะมาเรียนเรื่อง โจทย์ระคนการบวก ลบ คูณ หาร เศษส่วน และจำนวนคละกันค่ะ น้องๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนเรื่องนี้กันเลยค่ะ
คุณพ่อครับ วินมีเรื่องสงสัยเกี่ยวกับเรื่องโจทย์ระคนการบวก ลบ คูณ หารเศษส่วนและจำนวนคละครับ คุณพ่อช่วยสอนวินเรื่องนี้หน่อยได้ไหมครับ
ได้สิลูก แต่ก่อนอื่นพ่อว่าเรามาทบทวนเรื่องการบวก การลบ การคูณ การหารเศษส่วนกันก่อนนะ เริ่มที่การบวกเศษส่วน เศษ1ส่วน2บวกเศษ3ส่วน4การบวกเศษส่วนเราต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน โดยการหาครนของตัวส่วน2และ4นำจำนวนที่หาร2และ4ลงตัว เช่น2ไปหาร2และ4 2หารด้วย2 2หาร2ได้1เพราะ2คูณ1ได้2 4หารด้วย2 2หาร4ได้2เพราะ2คูณ2ได้4จึงได้ผลลัพธ์เท่ากับ1และ2ตอนนี้ไม่มีจำนวนใดที่หาร1และ2ได้ลงตัวนอกจาก1ดังนั้นครนของ2และ4คือ2คูณ2ได้4ครับ ทำตัวส่วนของเศษ1ส่วน2ให้เท่ากับ4จะได้เศษ1ส่วน2นำ2ไปคูณทั้งเศษและส่วน เพราะ2คูณ2เท่ากับ4ได้เศษส่วนใหม่เท่ากับเศษ2ส่วน4เศษ2ส่วน4บวกเศษ3ส่วน4ได้เศษ5ส่วน4ตอบเป็นรูปอย่างง่ายโดยทำให้เป็นจำนวนคละนำ4ไปหารตัวเศษ5ได้1เศษ1ดังนั้นคำตอบของเศษ1ส่วน2บวกเศษ3ส่วน4เท่ากับจำนวนคละ1เศษ1ส่วน4ครับ มาต่อที่เรื่องการลบเศษส่วนกันครับเศษ5ส่วน6ลบด้วยเศษ1ส่วน3วินลองหาคำตอบดูสิลูก
ครับพ่อ เริ่มจากทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดยการหาครนของตัวส่วน 6 และ 3 โดยหาจำนวนที่หาร 6 และ 3 ลงตัว เช่น 3 ไปหาร 6 หารด้วย 3 3 หาร 6 ได้ 2 เพราะ 3 คูณ 2 ได้ 6 3 หารด้วย 3 3 หาร 3 ได้ 1 เพราะ 3 คูณ 1 ได้ 3 จึงได้ผลลัพธ์เท่ากับ 2 และ 1 ตอนนี้ไม่มีจำนวนใดที่หาร 2 และ 1 ได้ลงตัว นอกจาก 1 ดังนั้นครนของ 6 และ 3 คือ 3 คูณ 2 ได้ 6 ครับ ทำตัวส่วนของเศษ1ส่วน3ให้เท่ากับ6จะได้เศษ1ส่วน3นำ2ไปคูณทั้งเศษและส่วนเพราะ3คูณ2เท่ากับ6ได้เศษส่วนใหม่เท่ากับเศษ2ส่วน6เศษ5ส่วน6ลบด้วยเศษ2ส่วน6ได้เศษ3ส่วน6ตอบเป็นรูปอย่างง่ายโดยนำจำนวนที่หารทั้ง3และ6ลงตัวเช่น3ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้ตัวเศษ3หารด้วย3ได้1ตัวส่วน6หารด้วย3ได้2ดังนั้นเศษ5ส่วน6ลบด้วยเศษ1ส่วน3เท่ากับเศษ1ส่วน2ครับ
เก่งมากลูก ต่อไปพ่อจะทบทวนการคูณเศษส่วนให้ฟังนะ เศษ3ส่วน7คูณเศษ2ส่วน5นำตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วน จะได้เศษ3คูณ2ส่วน7คูณ5 3คูณ2ได้6 7คูณ5ได้35ดังนั้นเศษ3ส่วน7คูณเศษ2ส่วน5เท่ากับเศษ6ส่วน35ครับ และเรื่องสุดท้ายที่เราจะทบทวนกันคือการหารเศษส่วน เศษ3ส่วน10หารด้วยเศษ4ส่วน5การหารเศษส่วนคิดได้จากตัวตั้งคูณส่วนกลับของตัวหารจะได้เศษ3ส่วน10คูณเศษ5ส่วน4 3คูณ5ได้15 10คูณ4ได้40ทำเป็นรูปอย่างง่ายโดยนำจำนวนที่หารตัวเศษและตัวส่วนลงตัวเช่น5ไปหารจะได้ตัวเศษ15หารด้วย5ได้3ตัวส่วน40หารด้วย5ได้8ดังนั้นเศษ3ส่วน10หารด้วยเศษ4ส่วน5เท่ากับเศษ3ส่วน8ครับ แล้วโจทย์ระคนการบวกลบคูณหารเศษส่วนและจำนวนคละที่วินสงสัยคือข้อไหนเหรอลูก
ข้อนี้ครับวงเล็บเปิด8เศษ1ส่วน2ลบด้วย2เศษ1ส่วน4วงเล็บปิดคูณ1เศษ3ส่วน5ครับ
ไม่ยากเลยลูก ในการแก้โจทย์ระคนเราต้องเริ่มหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน และวินสังเกตไหมลูกว่าโจทย์ข้อนี้เป็นจำนวนคละเราควรทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนจะได้วงเล็บเปิดเศษ17ส่วน2ลบด้วยเศษ9ส่วน4วงเล็บปิดคูณเศษ8ส่วน5เรามาหาผลลัพธ์ในวงเล็บกันเลยนะลูกเศษ17ส่วน2ลบด้วยเศษ9ส่วน4การลบเศษส่วนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนโดยการหาครณของตัวส่วน2และ4โดยนำจำนวนที่หาร2และ4ลงตัวเช่น2มาหาร2หารด้วย2 2หาร2ได้1เพราะ2คูณ1ได้2 4หารด้วย2 2หาร4ได้2เพราะ2คูณ2ได้2 ตอนนี้ไม่มีจำนวนใดที่หาร 1 และ 2 ได้ลงตัวนอกจาก 1 ดังนั้นครนของ 2 และ 4 คือ 2 คูณ 2 ได้ 4 ทำตัวส่วนของเศษ 17 ส่วน 2 ให้เท่ากับ 4 จะได้เศษ 17 ส่วน 2 นำ 2 ไปคูณทั้งเศษและส่วน เพราะ 2 คูณ 2 เท่ากับ 4 ได้เศษส่วนใหม่เท่ากับเศษ 34 ส่วน 4 เศษ 34 ส่วน 4 ลบด้วยเศษ 9 ส่วน 4 เท่ากับเศษ 25 ส่วน 4 ดังนั้นผลลัพธ์ของวงเล็บเปิด 8 เศษ 1 ส่วน 2 ลบด้วย 2 เศษ 1 ส่วน 4 วงเล็บปิดคือเศษ 25 ส่วน 4 เศษ 25 ส่วน 4 คูณเศษ 8 ส่วน 5 นำตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วน 25 คูณ 8 ได้ 200 4 คูณ 5 ได้ 20 ทำให้เป็นรูปอย่างง่ายโดยนำจำนวนที่หารตัวเศษและตัวส่วนลงตัว เช่น 20 ไปหาร จะได้ตัวส่วน 20 หารด้วย 20 ได้ 1 ตัวเศษ 200 หารด้วย 20 ได้ 10 ดังนั้นผลลัพธ์ของวงเล็บเปิด 8 เศษ 1 ส่วน 2 ลบด้วย 2 เศษ 1 ส่วน 4 วงเล็บปิด คูณ 1 เศษ 3 ส่วน 5 คือเศษ 10 ส่วน 1 หรือ 10 ครับ
ขั้นตอนและวิธีการแก้โจทย์ระคนเหมือนกับการบวกลบคูณและหารเศษส่วนที่คุณพ่อทบทวนเลยครับ
ใช่แล้วล่ะลูก ไม่ยากใช่ไหมล่ะ ข้อต่อไปวินและเพื่อนๆของวินลองมาทำไปพร้อมๆกับพ่อนะ
คุณพ่อมีตัวอย่างมาแสดงให้ดูอีกไหมครับ
มีสิลูก มาดูตัวอย่างนี้กันนะ วงเล็บเปิดเศษ3ส่วน7บวกเศษ5ส่วน9วงเล็บปิดคูณ1เศษ4ส่วน5เริ่มจากหาผลลัพธ์ในวงเล็บและทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินจะได้ วงเล็บเปิดเศษ3ส่วน7บวกเศษ5ส่วน9วงเล็บปิดคูณเศษ9ส่วน5ในวงเล็บเป็นการบวกเศษส่วนซึ่งการบวกเศษส่วนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนโดยการหาครนของตัวส่วน7และ9แต่ไม่มีจำนวนใดที่หาร7และ9ได้ลงตัวนอกจาก1ดังนั้นครนของ7และ9คือ7คูณ9ได้63ทำตัวส่วนของเศษ3ส่วน7ให้เท่ากับ63จะได้เศษ3ส่วน7นำ9ไปคูณทั้งเศษและส่วนเพราะ7คูณ9เท่ากับ63ได้เศษส่วนใหม่เท่ากับเศษ27ส่วน63ต่อไปทำตัวส่วนของเศษ5ส่วน9ให้เท่ากับ63จะได้เศษ5ส่วน9นำ7ไปคูณทั้งเศษและส่วนเพราะ9คูณ7เท่ากับ 63 ได้เศษส่วนใหม่เท่ากับเศษ35ส่วน63 เศษ27ส่วน63บวกเศษ35ส่วน63เท่ากับเศษ62ส่วน63ดังนั้นผลลัพธ์ของวงเล็บเปิดเศษ3ส่วน7บวกเศษ5ส่วน9วงเล็บปิดคือเศษ62ส่วน63เศษ62ส่วน63คูณเศษ9ส่วน5เด็กๆสังเกตไหมครับว่า9เป็นตัวประกอบร่วมของ63เราสามารถนำ9ไปหารตัวมันเองและ63ได้ครับ9หารด้วย9เท่ากับ1 63หารด้วย9เท่ากับ7จะได้เศษ62ส่วน7คูณเศษ1ส่วน5นำตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วน62คูณ1ได้62 7คูณ5ได้35เนื่องจากเศษ62ส่วน35เป็นเศษเกินทำให้เป็นจำนวนคละโดยนำ35ไปหารตัวเศษ62จะได้ตัวเศษ62หารด้วย35ได้1เศษ27ดังนั้นวงเล็บเปิดเศษ3ส่วน7บวกเศษ5ส่วน9วงเล็บปิดคูณ1เศษ4ส่วน5คือ1เศษ27ส่วน35ครับ เป็นยังไงบ้างวินเข้าใจเรื่องโจทย์ระคนการบวกลบคูณหารเศษส่วนและจำนวนคละมากขึ้นหรือยังลูก
เข้าใจแล้วครับคุณพ่อ
งั้นโจทย์ข้อต่อไปวินลองทำให้พ่อดูหน่อยนะ
ครับพ่อ
โจทย์ข้อนี้คือวงเล็บเปิด4เศษ2ส่วน9หารด้วย3เศษ1ส่วน6วงเล็บปิดลบด้วย1เศษ1ส่วน8ลองหาคำตอบดูนะลูก
ครับพ่อ ขั้นแรกต้องเริ่มจากหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน แต่ข้อนี้มีจำนวนคละจึงควรทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อน จะได้วงเล็บเปิดเศษ38ส่วน9หารด้วยเศษ19ส่วน6วงเล็บปิด ลบด้วยเศษ9ส่วน8ในวงเล็บเป็นการหารเศษส่วน ซึ่งคิดได้จากตัวตั้งคูณส่วนกลับของตัวหาร จะได้เศษ38ส่วน9คูณเศษ6ส่วน19แต่3เป็นตัวประกอบร่วมของ9และ6จึงสามารถนำ3ไปหารได้9หารด้วย3ได้3 6หารด้วย3ได้2และ19เป็นตัวประกอบร่วมของ38จึงสามารถนำ19ไปหารตัวมันเองและ38ได้19หารด้วย19ได้1 38หารด้วย19ได้2 จึงได้เท่ากับเศษ2ส่วน3คูณเศษ2ส่วน1ในวงเล็บเป็นการคูณกันของเศษส่วนนำตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วน2คูณ2ได้4 3คูณ1ได้3ดังนั้นผลลัพธ์ของวงเล็บเปิดเศษ38ส่วน9หารด้วยเศษ19ส่วน6วงเล็บปิดคือเศษ4ส่วน3เศษ4ส่วน3ลบด้วยเศษ9ส่วน8การลบเศษส่วนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยหาครณของตัวส่วน3และ8แต่ไม่มีจำนวนใดที่หาร3และ8ได้ลงตัวนอกจาก1ดังนั้นครณของ3และ8คือ3คูณ8ได้24ทำตัวส่วนของเศษ4ส่วน3ให้เท่ากับ24จะได้เศษ4ส่วน3นำ8ไปคูณทั้งเศษและส่วนเพราะ3คูณ8เท่ากับ24ได้เศษส่วนใหม่เท่ากับเศษ32ส่วน24ต่อไปทำตัวส่วนของเศษ9ส่วน8ให้เท่ากับ24จะได้เศษ9ส่วน8นำ3ไปคูณทั้งเศษและส่วนเพราะ3คูณ8เท่ากับ24ได้เศษส่วนใหม่เท่ากับเศษ27ส่วน24เศษ32ส่วน24ลบด้วยเศษ27ส่วน24เท่ากับเศษ5ส่วน24ดังนั้นผลลัพธ์ของวงเล็บเปิด4เศษ2ส่วน9หารด้วย3เศษ1ส่วน6วงเล็บปิดลบด้วย1เศษ1ส่วน8คือเศษ5ส่วน24ครับ
เอ่ยแต่ตอนนี้เรามาสรุปความรู้ในคาบนี้กันนะครับวินลองมาสรุปความรู้ในคาบนี้ให้เพื่อนๆฟังหน่อยสิลูก
ครับพ่อ การแก้โจทย์ระคนการบวกลบคูณหารเศษส่วนและจำนวนคละเพื่อนๆควรทำตามขั้นตอนดังนี้ครับ 1. ควรหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน 2. ควรทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อนแล้วจึงบวกลบคูณหารกัน 3. การบวกหรือลบเศษส่วนควรทำส่วนให้เท่ากันก่อนโดยการหาครณของตัวส่วนแล้วทำตัวส่วนของแต่ละจำนวนให้เท่ากับครณแล้วจึงบวกหรือลบกัน 4. การคูณเศษส่วนใช้วิธีนำตัวเศษคูณกับตัวเศษและตัวส่วนคูณกับตัวส่วน 5. การหารเศษส่วนอาจคิดได้จากการคูณด้วยส่วนกลับของเศษส่วนที่เป็นตัวหารและ 6 ผลลัพธ์ต้องทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือจำนวนคละครับ
แบบทดสอบจากกิจกรรมฉายเดี่ยวทำกันได้ไหมเอ่ย ถ้าใครยังได้คะแนนน้อยอยู่ หลังเรียนจบคาบนี้ อย่าลืมกลับไปทบทวนและทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะครับ ในคาบนี้พ่อและวินขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ